สำนักวัดจัดให้
สวัสดีครับนะครับผมครูชัยนะครับวันนี้นะครับเราก็มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราได้รู้วิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการออกกำลังกายโดยใช้ Bodyweight นะครับโดยที่เราสามารถบริหารกล้ามเนื้อได้ง่ายๆได้ที่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมีการบริหารกล้ามเนื้อส่วนบนมาให้พี่ๆทุกท่านดูว่าเราต้องบริหารกล้ามเนื้ออย่างไรแล้วก็ต้องทำท่าอย่างไรบ้างนะครับในการบริหารกล้ามเนื้อนะครับสังเกตว่าเริ่มแรกนะครับถ้าเราจะเป็นท่าเริ่มต้นนะครับเริ่มจากการยืนก่อนนะครับก็เหมือนกันว่าเราต้องยืนแยกประมาณช่วงไหล่นะครับ แล้วก็ท่าแรกนะครับที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับเป็นการ บริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับแล้วก็หลังส่วนบนด้วยนะครับเริ่มจากท่าเตรียมนะครับท่าเตรียม นะครับสังเกตว่าให้กำหมัดขึ้นนะครับสังเกตนะครับตรงนี้นะครับจะตั้งฉาก เหมือนแบบนี้นะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือท่าเริ่มต้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้ชูมือขึ้นดันขึ้นให้เหนือสุดให้เหนือศีรษะนะครับสังเกตไหมว่าตรงนี้จะรู้สึกตึงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็กลับลงมาสู่ท่าเดิมแบบนี้คือนับ1นะครับให้ทำแบบนี้นะครับอยู่10 ครั้งนะครับยกตัวอย่างเช่นขึ้นปุ๊บนับลงนับ1ลงมานับ2อย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆจนครบ10 ครั้ง3 4 5ครับ6อีก4 ครั้งครับ7 8อีก2 ครั้ง9นะครับ10โอเคนะครับพักก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้พักประมาณ1 นาทีนะครับให้ทำแบบนี้อยู่3 รอบนะครับเขาเรียกว่า3 เซตนะครับ อันนี้คือการบริหารกล้ามเนื้อโดยที่เราใช้ของ weight training นะครับโดยที่ใช้ร่างกายของตัวเราเนี่ยเป็นตัวต้านทานแรงนะครับ โอเคหลังจากนั้นเนี่ยท่าที่2นะครับที่ผมแนะนำนะครับเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าเดี๋ยวให้น้องเอียงนะด้านหน้าฝั่งนี้ นะครับไหล่ด้านหน้านะครับ มือท่าแรกนะครับให้เหยียดตึงอยู่ด้านหน้ากำหมัด อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลงมา ปุ๊บอย่างนี้นะครับนับ1แล้วก็ขึ้น ลงนับ2ขึ้นลงนับ3ต่อไปเรื่อยๆนะฮะสังเกตว่าขึ้นเลยตรงนี้นะครับจะขนานนะครับ6จนถึงครบ10 ครั้งนะครับ7 8 9สุดท้าย10โอเคนะครับอันนี้นะครับเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้านะครับทีนี้ท่าต่อไปนะครับที่ผมจะมาแนะนำคือกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างนะครับโดยที่มือกำหมัดหลวมๆนะครับวางไว้ด้านสองข้างของลำตัวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้กางแขนออกนะฮะกางแขนออกปุ๊บสังเกตว่าไหล่ตรงนี้จะขนานกันนะครับขนานกันทั้งสองข้างนะครับแล้วก็เอาลงนะครับ แบบนี้นับ1เนี่ยจนครบ10 ครั้ง1อย่างนี้ครับ เนาะ2 3นะครับ4 5จนครบ10 ครั้งนะครับ6 7อีก3 ครั้ง8 9สุดท้าย10โอเคโหสุดยอดมาก นะฮะเราได้3ท่าแล้วนะครับท่าต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำคือกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลัง เดี๋ยวหันหลังจะได้เห็นได้ชัดขึ้นหันหลังนะครับเดี๋ยวยกมือขวาขึ้นด้านขวา มือขวาแล้วก็พับไปด้านหลังนะครับอีกข้างไขว้หลังไว้นะครับ เพื่อจะได้สวยงามแล้วก็อย่างจากนั้นเนี่ยดันแขนขึ้นเพื่อสุดแล้วก็ลงมานับ1อย่างนี้นะครับ10 ครั้ง 2
เปิดให้บริการ
3
ถึง 10 นาฬิกา
4
เฉพาะกิจ
5
กรรมโยคะ
6
ช่วงที่สองเปิด
7
ระหว่างเวลา
8
20 นาฬิกา
9สุดท้าย10อีกข้างหนึ่งด้านซ้ายนะครับด้านซ้าย ต่อด้านซ้ายเหมือนกันครับดันขึ้น นับ1 2 3สังเกตว่าตรงนี้จะรู้สึกตึงนะครับ4เพราะว่าเป็นการบริหารกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังครับ5 6
ทั้งกิจกรรมเดินวิ่ง
7
เนื่องในวันเฉลิมพระชนม
8
พระบาทสมเด็จพระเจ้า
9
และวันหยุด
10โอเคนะครับเนาะหันมาด้านหน้านะครับหันมาด้านหน้าเนาะอันนี้คือเบื้องต้นนะครับที่ผมมาแนะนำวันนี้คือได้กล้ามเนื้อคือกล้ามเนื้อ หัวไหล่กล้ามเนื้อหลังแล้วก็กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังนะครับก็อยากฝากไว้ด้วยว่าอยากให้ทุกคนมาออกกำลังกายด้วยกันเพื่อว่าสุขภาพที่ดีด้วยกันนะครับเดี๋ยว EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็พบกับ EP ใหม่ได้ครับผมสวัสดีครับ